อืมอ่ะ
กำลังถ่ายทอดสดนะจ๊ะ หลบนิดนึง yes ขึ้นหล่นดีแท้ หล่นภาษาเวียดนามไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
แปลว่า something แปลว่าผู้หญิง
<laughs> เยจะพูดทั้งวันเลยเลินเลินเลิน <laughs> อ๋อเหรออ๋อเหรอ
หล่นแปลว่าอันนั้นผู้หญิง แปลว่าอันนั้นผู้หญิง อือหือ
อยากไปเวียดนามยังไม่เคยไปเวียดนามเลยอยากไปดูของ handmade เออ
พวกพี่จัดให้ เวียดนามพี่จัดให้ได้ทุกเส้นทางเลย
เอ้ยปากไปอยากไปเวียดนามไม่เคยไป
มาเร็วมาทานข้าวกัน
เออเดี๋ยวพี่จะพาไปอย่างสนุกสนาน
เวียดนาม ไม่ไม่เคยไปเวียดนามเลย
ลูกชิ้นมาแล้วครับลูกชิ้น ลูกชิ้นของสถานี
เดี๋ยวจะพาไป
อยากไป
ปิ้งย่างนะครับ
เอาน้ำแข็งไหม
เอาเลยเอาเลยอันนี้หนูได้อันนี้แล้วพี่อันเนี้ย
เอาน้ำแข็งไหม
น้ำแข็ง
เป็น
สถานีปิ้งย่างนะครับ
สัมปทานของ
น้องกี้น้องกี้
อ๋อ เออเออน่าละ
เนื้อล้วนวันนี้
เออน่าละ
ชอบกินเนื้ออย่างเดียว อร่อย ชอบกินเนื้อมันอร่อย แต่อย่างอื่นก็กินได้แต่เนื้ออร่อยสุด
<laughs>
เฮ้ย
เออเหมือนไม่ชอบกินผักอะกินได้แต่ไม่ชอบกินชอบกินหมู
แดนเปิดขวดแบบพัทยาสิ
ไม่สามารถจะเพื่อน เพื่อนของฉันมันจะล่มไหม มียังหนักๆบ่เนี่ย
ทำไมมันเอียง
เธอเห็นฉันบ่ พัสวัต
ยังไม่ได้ดู
โอ้โห ไม่เขาชื่อปรเมศ
เอ้ยโอ้ my god
อันนี้หลุด
พัสวัตเขาชื่อพัสวัต
ไม่ใช่ ไม่ใช่เบียร์นะน้ำ
เขาชื่อพัสวัต
<laughs> แล้วปรเมศอะตอนมันขึ้นในไลน์ใครคือปรเมศ
ใครพลเมศพลเมศนั่นคือพี่เขยแสดงนะ
ปาลา ปาลวัตเหรอ
พลวัตนั่นก็คือหลาน
ธนวัฒน์ปะ
อ๋อเหรออ่านอ่านอ่านผิดละ
ธนวัฒน์ ปรเมศอีกคน
ใคร ผู้ใด
อ๋อเหรอ
ลายเป็นปรเมศ
เออ
ไหวใครอะ
ไม่บอก
เออ
ไหวพี่เหรอ
ใช่ทำไมไลน์พี่เป็นปรเมศล่ะ
นะ อ๋อ
ก็อ่านใครว่าปรเมศ
ใช่เหรอ
ตำนวเดินหรือเปล่าเธอ
สวัสดีครับ
เออ อ่านอยู่ตอนรับเสียงต้องทำเสียงไม่สนิทด้วย
เธอผิดแล้วสิเธอ อะปลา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  พี่น้องคิดถึงกันวันแม่ พี่น้องที่แม่ทิ้ง แม่ไม่อยู่ด้วย
แม่ แม่ไม่ได้อยู่ด้วย
แม่ไม่อยู่ด้วย แม่ไม่ได้อยู่ด้วย
แม่ไม่ได้อยู่ด้วย
รอแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ มันไม่เข้า
อันนี้ตำ ตำตัว
มันไม่เข้า
ตำตัวตำตัว พัสวัต ติดลูกค้าอยู่เนาะเออ เนื้อเขาหวานหวาน
เออปลาร้านนี้เหรอ
โทรมาสั่ง โทรมาสั่งว่า เอาไม่ไหม้นะไม่ไหม้เข้าใจคำว่าไม่ไหม้ไหม
อืม
<laughs> ไม่ไหม้ <laughs> ใช่บอกว่าไม่ไหม้นะกลัวมันจะไหม้
ร้านนี้เหรอ อืม บ้องบอกเอาแห้ง
ไม่ไหม้ <laughs> คือเอาเนื้อหวาน
ๆอืม อืมอันนี้คือสั่งว่าเอา เนื้อหวาน
ใช่เนื้อหวานไม่เอาแห้ง
เหมือนหอยเนื้อหวานอะเลือดมารัว
ใช่ไม่ไม่ ไม่เอาแห้งไม่เอาแห้ง
<laughs> ชุ่มด้วยเลือด
<laughs>
<laughs> เหมือนฆ่าเชื้อโรคที่เปลือกอะพี่ความร้อนแม่งยังไปไม่ถึงตัว
อืม เดี๋ยววันอังคารนี้เราจะมีคลิปดอกไม้สีชมพูนะจ๊ะไปแอบถ่ายบ้านเพื่อนมา
ว้าว ว้าว เฮ้ยเออ
<laughs> แอบถ่ายบ้านเพื่อนมา
แต่ไอการพูดดีๆกับดอกไม้เหมือนมันออกดอกเยอะขึ้นไหม
ขู่มันด้วย
อืม
ขู่มันด้วยเธอขู่มันไหม
อืม
ก็คือ
เธอถ้าเธอไม่ออกดอกนะฉันจะเอาเธอไป
ทิ้ง
ทิ้งถังขยะหน้าบ้าน
ออกดอกใหญ่เลย
อืม
กลัว
ต้องรีบออกไปใช่ไหม
อืม
สวัสดีครับพี่นิสามาทานปลากันนะครับมาทานปลากันนะ
อันนี้มันคือไลฟ์สดเหรอ
ได้ครับ
ว้าว สุดยอดมีคนดูด้วยอ่ะ
พี่นิสาอยู่ลอนดอนเหรอครับกี่โมงแล้วพี่นิสาลอนดอนมาพี่หน่อง
อ้าว
พี่นิสาอยู่ลอนดอนตอนนี้ลอนดอนกี่โมงเนาะ
อืม
รู้สึกว่าแกเป็นเพื่อนเราด้วยนะ
เป็นเพื่อนกลุ่มเราแหละกลุ่มของม่อนไงอืมตอนนี้หกโมงกว่านะพี่นิสาหกโมงกว่า
อืม อืม
กินเมี่ยงกินส้มตำ
บอกน้องหายไปนานเดี๋ยวจะกลับมาแล้วนะ come back
มีครับ
อยากไปทะเลสาบที่เวียดนามที่มีดอกบัว
เดี๋ยวจะพาไปจ้ะให้หายโคก่อน
อืมอืมอืมถ้าหายโควิดก่อนซื้อซื้อพาแม่ไปด้วยนะ
ให้หายวิบวับก่อน
ซื้อ
จัดทริปกันไป
ซื้อสามสาม
สามแพ็ค
อ่าฮะ เริ่มงอก
ไม่ใช่สี่เหรออีกคนนึงไม่มาเหรอ
ไม่ไม่เฝ้าบ้าน
อีกคนนึงไปไหนอะคนที่สี่
คนคนที่สี่
หรือไปหาที่นู่น
ดูสัตว์
ไปหาเอาที่นู่น
เออ
ได้เลยจะไปด้วยใช่ไหมป้า
เฮ้ย ลืม
มีทริปหนึ่งที่ติดค้างไว้ก็คือทริปทริปเอ่อ
แค่บ้านป้าก็สามแล้วเนาะ สี่ห้ากระเด็กเด็กกี่ขวบแล้วเนี่ย
เมียนมา พี่แดนชอบไปไหว้ไปไหว้พระที่เมียนมา
เออ เมียนมาก็อยากไปเอามาสักทริปเถอะอันไหนก็ได้
ติด ติดติดขัดเพราะอะไรรู้ไหม
จะพาไปเวียดนาม
บนบนไว้ให้จบด็อกเตอร์
จบนะชเวดากองเหรอหรือว่าอินแขวน
ไม่
ไปใส่ชุดเอาใหญ่
อินแขวนบนไว้ว่าให้จบก็คือจบแล้วแต่ยังไม่ไปยังไปไปแก้บน
เฮ้ยน้องจะปณิธานกิน น้องจะลดความอ้วนแล้วนะ
เพื่อนพี่นะ
อันนี้จะกินแป้งแค่นี้นะ
ไป
เมเพื่อนพี่บนผอสอกลับมาประกาศเลยอะ
อืม เลิศว่ะ
เออกลับมาประกาศ
งั้นไปพม่าเปลี่ยน
ถ้าพี่ไปอ่ะพี่จะไกลเอง
จริงๆ ของพี่แดนบอกว่าขอ
ทันใจเหรอ
แต่ว่าของพี่แดนเป็นเป็นอันนี้พี่แดนเป็นพระธาตุอินแขวนทันใจก็ได้
พระธาตุอินแขวนก็อยากไป
ทันใจอินแขวน
ที่ต้องนั่งเสลี่ยงขึ้นน่ะใช่ไหมเอออันนั้น
ใช่ใช่ใช่
ถึงเวียดนามเราไม่แพ้
อยากไป
ของพี่
ใคร
ของพี่อยู่อินอินแขวนเพราะพี่เกิดปีจอ
ไปมาแล้วทุกเมือง
อืมของหนู
พี่เกิดปีจอเป็นเมืองปีจอ
น้องแม่อยู่แถวน่านเหรอ
อืมมันจะการงามหลายจากนอร์เวย์มาสั่นอ่ามาเด้อนอร์เวย์มากินเก่าไม่กินจากลอนดอนจากนอร์เวย์ฉันมีเพื่อน around the world ด้วยเธอ
อืม อืมก็พี่เป็นทัวร์อยากไปอยากไปเวียดนามอยากไปพม่าเนี่ยไม่เคยไปอยากไปแล้วก็อยากใส่ชุดพม่า
ชุดว่างชุดเอาใหญ่หรือชุดเวียดนาม
<laughs> ชุดเวียดนามก็อยากใส่เอาเอาใหญ่ใช่ไหมแต่ชุดพม่าที่เป็นแบบองซานซูจีก็อยากใส่นะที่เป็นเสื้อสั้นๆน่ะกับผ้าถุงแล้วก็มีผ้าคล้องคอด้วยแล้วก็อยากไปทิเบตอยากไปมองโกเลีย
อืม อืมอืมอืม สวัสดีครับพี่นิสาสวัสดีคุณสกลนะครับสกลเนาะพี่นิสาสวัสดีคุณสกลนะครับ มาทานข้าวกันเด้อ อยู่โคราชเด้อ เอ่อ เวียดนามเปิด เปิดอันนี้ใหม่เปิดสถานที่ใหม่คือ
อืมอร่อย
อ่า สะพานที่เป็นรูปมือ โกลเด้นใช่ไหมน้อง
อืม
โกลเด้น
โกลเด้น
อ๋อ
โกลเด้นอะไร โกลเด้นเกตหรือโกลเด้นอะไร
โกลเด้นฟีเจอร์
Golden Finger มือสีทองน่ะ ที่เปิดใหม่พี่ยังไม่ได้ไปเลย
อืม อืม สิบบาทใช่ไหมคะ
มาเร็วมาทานข้าวด้วยกัน
โอ้บรรยากาศแบบสุดฟินน่ะ
นี่ค่ะสุดฟิน เห็นแล้วอิจฉา
นั่นเลยตามนั้นน่ะกินเลยแก้วหนึ่ง
อืม เอาเร็ว
ให้เธอ
ไม่ไม่ว่าหรอก
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตุ๋น ตุ๋นหมูเปื่อย
ขอบคุณนะเจ้าวันนั้นแซ่บ
<chuckles> เค็มนิดหนึ่ง
<laughs>
แม่อะไปใส่เลือดไก่ลงไปในตุ๋นมันก็เลยเค็ม ก็ไม่เข้ากัน เดี๋ยววันหลังแก้มือใหม่นะ วันหลังทำให้ชิมใหม่ ปกติแม่ทำอาหารอร่อยนะ
อาจจะอาจจะข้นไหม อาจจะข้นไปไหม
ไม่เลือดไก่อะ ตอนแรกน้ำมันเป็นสีส้มสวยนะ แต่พอใส่เลือดไก่ปุ๊บมันเป็นแบบนั้นเลยอะ
อืม
แต่พี่หน่องบอกว่าเมย์ไม่ได้ล้างเลือดไก่ <chuckles> เมย์บ้วนลงไปเลย
แต่ละคน
<laughs> เมย์เปิดห่อมาเมย์ลงเลย
คือแบบสดๆ จริง
<chuckles>
ๆ เลยใช่ไหม
มันต้องล้างด้วยเหรอพี่
วันนี้ไปมอมา
เป็นไงบ้าง
บ่ายสาม แล้วก็แบบ ว้าว ดูอันนี้ ดูนี่ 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 ดูดูดู น่าอิจฉาน่าหมั่นไส้มั้ง สปาเกตตี้ใช่ไหม ไม่ใช่ Rice noodle นะครับ Rice noodle
อื
you have to look delicious
<chuckles>
ข้าวปุ้น <laughs> สมัยก่อนเราทำช่องใหม่ๆ ตอนนั้นนั่งไลฟ์
อืม
สองสัปดาห์อยู่บ้าน
เก่งว่ะ พูดคนเดียว เออ ก็เหมือนเราตอนนี้แหละเนาะ พูดหน้าจอคนเดียว
สอนหนังสือ สอนหนังสือก็พูดคนเดียว
เออ หนังสือพูดคนเดียว พูดชั่วโมงหนึ่ง เด็กพรีเซนต์งานชั่วโมงหนึ่ง หมด สองชั่วโมงบรรยาย
ต้องหากิจกรรมทำไม่งั้นเหงา
ใช่ ไม่งั้นเด็กอะเซ็ง จริง ๆ เด็กต้องมีหนังสืออะ แต่เด็กก็ไม่มีตังค์ซื้อ
ที่บอกว่าจะคืนเงินเด็กอ่ะ
คืนแล้วนะ ต้องไปติดต่อกองคลังนะ
คืนแค่สิบใช่ไหม คืนสิบก่อนใช่ไหม
คือสิบ อะ มันอยู่ใน ในไอ้นี่เลย ในตอนจ่ายค่าเทอมในบิล แต่ว่าอีก สี่สิบ ให้ไปติดต่อกองคลังนะ เมย์บอกเด็กแล้ว
อืมไปส่งข้าวเจ็บเหรออุ๊ยวันนี้ส้มตำวันนี้อร่อยมากเลย หน่องเพิ่มความเปรี้ยวให้เราเหรอ
ใช่
ปกติหน่องจะทำออกเค็มนะวันนี้ออกเปรี้ยว กินกับปลา อืม
อืม
นางรู้ใจฉัน
อืม อืม
ว่าจะต้องออกเปรี้ยวเพราะกินกับปลา
เออ
เธอติดออเดอร์อยู่เลยเพื่อน อืม
ใช่ติดออเดอร์อยู่
ใครเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยคุณสสว่างสวายหน่อย ร้านคุณน่ะ
ลูกค้าฝั่งอันนี้
ร้านน้องเปิดไฟเพิ่มหน่อยไปอยู่เพื่อนนางสองวันแล้ว เพราะว่าร้านร้านร้านเต้าหู้มันมาขายมันเหงา
อืม อ๋อ เออ น้อง พี่ก็
อืม
อืม ขับ รถนี่รอยใหม่เลยนะเนี่ย
หือ
รถเป็นรอยใหม่
ป้าเป็นคนขับนะ
อืม
คุณแม่เป็นคนขับ
อ้าวเหรอ
อืม เข้ากันมากเลย
อร่อย
มันเปรี้ยว อืม
เออ อร่อย
ใส่มะเขือใส่อะไรมันโอเค ปกติพี่อะชอบกินตำป่า
อืม
ตำป่า แต่เวลาถ่ายคลิปแล้ว มันมี layer ของเส้น <chuckles> เวลาดึง
อ๋อตำป่าก็ใส่ไอ้เส้นได้สิ ไม่ใช่นี่
แต่มันน้อย
อ๋อ
แต่พอใส่ไอ้ตำซั่วมันจะมาเยอะไหม
อ๋อ มันก็จะได้แบบมีอะไรคุย
กินปลาแล้วกินปลาแล้ว กินปลาด้วยกัน
อันนี้พี่แดนมีช่องในยูทูบเหรอ
ที่มีช่อง YouTube ช่องนี้เป็นช่อง มีช่อง มีสามช่องหลักอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ช่อง ช่องหลักก็คือช่องทิดแดนบ้านทุ่งคือช่องเล่นๆช่องแบบสนุกสนาน
อ๋อ เรื่อยๆอืม
สนุกสนานแบบอะไร มีช่องสอนหนังสือช่องหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ชื่อช่องเที่ยวทั่วแดน อันนั้นคือแบบเค
อ๋อ
เครียดแล้วแบบเครียด <chuckles> ทำแบบเครียดมาสอนหนังสือ
อืม เหมือนเฟซบุ๊กหนูแน่เลยอะ เครียด
อืม พี่ก็มี Facebook สองอัน
อืม ๆ ๆ เฟซบุ๊กหนูมี สอง อัน อันหนึ่งขายของ
อันนึงส่วนตัวส่วนตัว
<chuckles> อันหนึ่ง อันหนึ่งขายของ อันหนึ่งทำเรื่องงาน แต่ว่าเรื่องส่วนตัวไปอยู่ในไอจี
อืม
เออ <chuckles> เยอะ ๆ มีเยอะ แล้วไอจีก็ยังมีไอ ไอจีส่วนตัวมาก ๆ กับไอจีงานอีกนะ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไลฟ์สด
เบ็ดเสร็จ สี่ ช่อง
แต่ไม่เห็นหน้าคน เห็นแต่จานข้าว เอาเวลา
เออ
<chuckles> เอาเวลา
เออ
แต่ว่าคือ คนเรามันต้องมีหลายเวอร์ชันเนาะ มีหลายมุมมอง แต่ของพี่เที่ยวทั่วแดนน่ะ
อืม
จะเป็นชื่อใช้เมล เมลหลักทำ
อืม
ดรธนวัฒน์ อันนั้นสอนหนังสือ เป็นงานเป็นการถ่ายทอด
อันนั้นไม่รู้จัก อันนั้นไม่รู้จัก
อันนั้นใช้ ใช้อะไร
For student
กรีนอะไรนะเออนะ อืม
กรีนกรีน
อืม
ออกแนวผู้ชายของโลกใบนี้ <chuckles>
แต่อันนี้คือแบบ
เป็นคนดี อันนี้คือชีวิตส่วนตัว
กินเที่ยว
กินข้าวกับอะไร เจออะไรใหม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ ตื่นนอนนี้ทำอะไร หนูก็จะมีนะ
อันนี้คือชื่อว่าไอทิศ ไอทิศที่บวชพระมาสกมา
อืม อืม อือ ๆ
ไทยไหม
อืม อืม บ้านนั้นเปิดไฟแล้วสวยเลยสีส้ม
บ้าน บ้านนี้เขาต่อเติมแรงใหญ่มากเลยเนาะ
บ้านพวกโซนด้านข้างจะเป็นโซนคฤหาสน์ เป็นโซนคนรวย
แพงปะ
แต่ แต่ สี่ห้า ล้านน่ะ
อืม
อืมอันนี้เป็นโซนคนรวย
พื้นที่เยอะกว่าเนาะ
ใช่ เขา ซ เขาซื้อที่ดินเพิ่มด้วย ถ้าเฉพาะ เฉพาะบ้านก็ สี่ กว่าแล้วอะ ถ้ามีบวกที่ดิน
ปัดโท
เออ ตอนนั้นนะ ตอนนี้
ที่ดินเนาะ เขาซื้อเอาที่ดินเนาะ
โอ้โฮ ที่ดินตาราง อะไรอ่ะห้าพันอ่ะ
ไม่ได้หรอกจากห้าพัน
ตอนเหรอ
ไม่ได้ครับ
หมื่นหนึ่งไหม ตารางวานะ
ของพี่แดนตารางละสองหมื่นนะ
ตารางวานะเออน่ะเล็กๆอ่ะนอนตายยังไม่ได้เลยอ่ะ
ตารางวาละสองหมื่น ศาลเจ้านะ
เออ
ศาลเจ้านะ
เออ
ตารางละสองหมื่นบ้านพี่นะ
เออเหรอ
แต่บ้านพี่มันเป็นห้องแถว
บ้านพี่มันติดถนน
บ้านพี่เป็นสามสิบตารางวา
บ้านพี่มันติดถนนมันเป็นทำเลเป็นทำเลด้วย
อืม Are you ready? Are you ready? <laughs>
อ๋อ
I'm ready boy.
ยังเปิดขวดไม่ได้จนน้ำแข็งละลายแล้วนี่
นี่จะบอกว่า yes I'm ready boy.
โอ้โห
เอาก่อน
<chuckles>
บ้านพี่แดนนะเขากะว่าจะอยู่ยันเกษียณ
อืม
แต่ว่าเขาเกษียณแล้วเขาจะได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้
ปิดไลฟ์ก่อน
จะอยู่ถึงเกษียณไหม
ไม่เกษียณแล้วก็
ไปอยู่บ้าน
กลับบ้านเราดิไปอยู่ปากช่อง
ไปอยู่อะไรปลูกพืชปลูกสัตว์
เออ
กลับบ้านที่ไหนล่ะ
ปากช่องไงพี่แดนมีมีที่เยอะแยะ
บ้านเจ
ถามเจ้หรือยัง
เออ
เจเจ
เมย์ก็จะกลับบุรีรัมย์
อำเภอยังก็
อำเภอประโคนชัย
เปิดขวดไม่ได้อ่ะ
เอาช้อนไหมเหรอช้อนส้อมไหมเหรอ
ทำไม่เป็น
พี่แดนทำเป็นไหม พวกเรานี่ <chuckles>
ไม่น่าเชื่อแต่สองคน
ไม่น่าเชื่อหน้าตาอย่างเราต้องเป็นนะ
หาตะปูดิเพื่อนที่มันมีตะปูไหม
ฝาขวดพวกนี้มันอ่อน